เอ่ย ก. ไก่ ขอไข่ในเล้า คอขวดของเรา คอควายเข้านา คอคนขึงขัง ฆอระฆังข้างขางองูใจกล้า จอจานใช้ดี ชอชิงดีดัง ชอช้างวิ่งหนี ซอโซ่ล่ามเชือก ชอกระเชยคู่กัน ยอหญิงสวยงาม ตอชฎาตบตัก ฐอฐานเป็นฐาน ทอนมณโฑหน้ามน ตทอผู้เฒ่าเดินย่อง นอเณรไม่มอง ดอเด็กใจดี ตอเต่าหลังตุง ธอธุงไว้ใช้ ทอทหารข้างขา ธอธงสะบัดนา นอหนู หนูนา บอใบไม้พัดผม ปอปลาตากลม ผอผึ้งผึ่งผา ฝอฝาปิดฝา พอพานใส่ของ ฟอฟันยิ้มแฉ่ง ภอสำเภาเรือแห้ง มอม้าคึกคัก ยอยักษ์เขี้ยวใหญ่ รอเรือปลายใบ ลอลิงดื้อจัง วอแหวน วอแหวนใส่สวม ศอศาลาที่นอน ษอฤๅษีนั่งเนี่ย สอเสือดุจัง หอหีบใส่ของ รอจุฬาปล่อยว่าว ออ่างใส่น้ำ ฮอนกฮูกตาโต แห่